ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
สวัสดีครับ สวัสดี ผู้ติดตาม ทุก ช่องทาง ของผมนะครับ ไม่ว่า Facebook TikTok แล้วก็ช่อง YouTube เนาะนะครับ วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ <coughs> มาในภาษาบ้านตัวเองนะครับ ภาษาบ้านโคราชอ่าเนาะอืมภาษาท้องถิ่นนะครับ บ้านเกิดผมอยู่บ้านอ่าอยู่อำเภอปากช่องเนาะนะครับ จังหวัดนครราชสีมานะครับ นานแล้วนะครับที่ผมไม่ได้อัดคลิปเป็นภาษาบ้านตัวเองนะครับเนาะส่วนมากก็จะเป็นภาษาภาคกลางมากกว่านะครับ ไม่ค่อยได้ <coughs> สื่อสาร หรือพูดเป็นภาษาโคราชนะครับเนาะเป็นภาษาท้องถิ่นหรือว่าเป็นภาษาบ้านตัวเองนี่แหละเนาะนะครับ ก็ไม่ค่อยได้พูดนะครับส่วนมากก็จะเป็นภาษากลางเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะคลิปนี้ก็มาแปลกหน่อยนะครับ ไม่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 ค่อยเห็นนะครับ ไม่ค่อยไม่ค่อยเห็นจากผมเท่าไหร่เนาะนะครับส่วนมากผมก็จะพูดเป็นกลางอย่างเดียวเลยนะครับ ถ้าผมจะพูดภาษาบ้านตัวเองนะครับ ก็เวลาใช้กับคนครอบครัวในครอบครัวอย่างนี้พ่ออาอย่างนี้ลุงอย่างนี้นะครับเนาะ <coughs> ผมก็จะคุยเป็นภาษาโคราชเป็นภาษาท้องถิ่นเนาะนะครับเออก็คลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับ <coughs> เพียงเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกับผมในคลิปต่อไปนะครับเนาะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับผม